การรับแสงแดดในยามเช้ามีประโยชน์กับร่างกายมากๆเลยนะครับ มันจะช่วยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนแห่งความสุขให้กับเรานะครับเซโรโทนิน การที่ร่างกายเรามีฮอร์โมนตัวนี้เยอะๆนะครับ ยิ่งดีครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสดชื่นทั้งวันและพอตกกลางคืนนะครับฮอร์โมนเซโรโทนินเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการนอนหลับหลับลึกหลับสบายนะครับไม่ตื่นกลางดึก เราตื่นเช้าขึ้นมาทุกวันนะเราจะสดชื่นแบบมีพลังนะครับเพียงแค่เราอาบแดดในยามเช้านะครับทุกๆวันนะครับร่างกายเราก็จะสามารถสร้างฮอร์โมนเซโรโทนินเนี่ยได้เพิ่มขึ้นนะครับและอีกหนึ่งประโยชน์จะเป็นการเริ่มต้นของนาฬิกาชีวิตของวันใหม่ แสงแดดเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกอบอุ่น รู้สึกผ่อนคลาย เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ ให้สดชื่นทั้งวันของร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการนอนหลับนะครับหลับไม่ลึกหลับไม่สบายตัวนะครับตื่นมากลางดึกบ่อยๆรวมถึงในระหว่างวันเนี่ยเราไม่สดชื่นเลยนะฮะผมแนะนำเทคนิคนี้เลยนะก็คือให้อาบแดดในยามเช้าครับวันละ1ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับรวมถึงนะครับทานผลิตภัณฑ์นะครับ Hashi NRD นะครับก่อนนอน2เม็ดเชื่อไหมครับจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีการสังเคราะห์ฮอร์โมนแห่งความสุขซีโรโทนินเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง2เท่าเลยนะครับเพียงแค่ทำแบบนี้ทุกๆวันควบคู่กันไปปัญหาการนอนไม่หลับเรื้อรังปัญหาของการติดนอนหลับติด ซึมเศร้านะครับจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับและเราสามารถหยุดยานอนหลับสามารถนอนหลับเองได้อย่างมีคุณภาพครับ